ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างโหรเอกจะวางชะตาให้คุณฟังครับผม วันนี้ชาวราศีกรกฎสัญลักษณ์ก็คือปูนั่นเองนะครับในช่วงนี้นั้นดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่นนะครับเนื่องจากความรักนั้นกุมลัคนาเลยนะครับทำให้มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของความรักใหม่ๆนะครับใครที่ยังไม่มีคู่นะครับก็เรียกว่ากำลังจะมีความรักใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับหรือว่าใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีกิ๊กเกิ๊กมาปิ๊งปังกันได้นะครับในช่วงนี้จึงต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโอเคครับในเรื่องของการเงินแล้วนะครับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นครับเนื่องจากมีเกณฑ์ดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตราธิบดีนะครับทำให้มีความมั่นคงครับคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาหนึ่งก้อนเลยนะครับในช่วงนี้แต่ไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของถูกหวยหรือว่าโชคลาภที่แบบฟุกๆนะครับแต่จะมาจากเรื่องของการงานที่คุณได้ทำนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ทำในเรื่องของออนไลน์ครับรายได้จะมาจากเรื่องของไฟก็คือออนไลน์นั่นเองที่จะเข้ามานะครับทำให้ชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมามากมายเช่นเดียวกันครับสำหรับในเรื่องของการงานแล้วชาวราศีกรกฎนะครับเรียกว่าตกเกณฑ์ดาวราหูอยู่ในภพเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเองนะครับทำให้คุณจะต้องระมัดระวังนะครับการถูกหลอกถูกโกงมีใครมาชวนลงทุนทำให้คุณต้องควักกระเป๋าออกไปเพื่อลงทุนในการทำในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะถูกบิดเบือนข้อมูลนะครับแล้วก็ทำให้การงานของคุณนั้นไม่ประสบผลตามที่คุณตั้งใจนั่นเองนะครับในด้านของสุขภาพครับก็คือชาวราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์นะครับในเรื่องของความเครียดนะครับอาจจะเป็นเพราะงานนะครับที่คุณเข้ามาเรียกว่างานเยอะนะครับต้องใช้ความคิดเยอะนะครับคุณจึงมีความเครียดอยู่ในหัวสมองครับมีดวงดาวที่ก่อให้เกิดความเครียดนะครับและเร่งปฏิกิริยาคือดาวพระเสาร์และดาวพระเกตุอยู่คู่กันนะครับเล็งลัคนาของคุณอีกต่างหากด้วยนะครับทำให้คุณจะต้องไปหาสถานที่ดีๆไปพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าหาอาหารดีๆนะครับเพื่อทานแล้วก็ทำให้เกิดพลังขึ้นมาและคุณจะได้ไม่เครียดนั่นเองนะครับมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะถึงขั้นเขาเรียกว่าสติแตกเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับในราศีกรกฎก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ